สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับผม Thirapong เจริญรอยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีกฎหมายปกครองมาฝากทุกท่านกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครอง ซึ่ง การอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองนั้นนะครับ ถ้าหากว่ามีกฎหมายเฉพาะกำหนดไว้ เราก็จะถือปฏิบัติตามกฎหมายนั้นๆ อย่างเช่นเมื่อถูกคำสั่งลงโทษทางวินัยนะครับ เราก็ต้องไปอุทธรณ์คำสั่งนั้นตามกฎหมายที่เกี่ยวกับวินัยนะครับ ซึ่งก็ต้องอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วันตั้งแต่วันที่รับแจ้งคำสั่ง ถ้าหากว่า ไม่มีกฎหมายเฉพาะกำหนดไว้นะครับ อย่างเช่นการกระทำละเมิด เราก็ต้องไปถือปฏิบัติตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งมาตรา สี่สิบสี่ ได้กำหนดไว้นะครับ บอกว่าภายใต้บังคับมาตรา สี่สิบแปด ในกรณีที่คำสั่งทางปกครองใดไม่ได้ออกโดยรัฐมนตรี และไม่มีกฎหมายกำหนดขั้นตอนอุทธรณ์ภายในฝ่ายปกครองไว้เป็นการเฉพาะให้คู่กรณีอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองนั้น โดยยื่นต่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครองภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ตนได้รับแจ้งคำสั่งดังกล่าว ซึ่งเมื่อดูตัวบทตามมาตรา สี่สิบสี่ นั้นนะครับ เมื่อถูก ได้รับคำสั่งนะครับ คำสั่งละเมิดอย่างเงี้ยนะครับ จากนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เราก็ต้องอุทธรณ์นะครับ ต่อนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้เจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งภายใน สิบห้า วันนะครับ นับแต่วันได้รับแจ้งคำสั่งดังกล่าว ถ้าหากว่าเราอุทธรณ์ไม่ทันนะครับ หรือว่าหลังจากนั้นก็จะถือว่าเราอุทธรณ์ไม่ชอบด้วยนะครับ ในวรรคสองนะครับก็จะกำหนดว่าคำอุทธรณ์ต้องทำเป็นหนังสือโดยระบุข้อโต้แย้งและข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่อ้างอิงประกอบด้วย ดังนั้นเมื่อเราจะทำหนังสือนะครับ อุทธรณ์คำสั่งเราก็ต้อง มีนะครับข้อเท็จจริงเหตุการณ์นั้นๆนะครับ แล้วก็ข้อกฎหมายที่ให้อำนาจในการอุทธรณ์ก็คือกฎหมายนี้ก็ตามพรบวิปกครองนะครับ ตามมาตรา สี่สิบสี่ นี้ ดังนั้น ขั้นตอนการอุทธรณ์นะครับของพรบวิปกครองตามมาตรา สี่สิบสี่ นี้จะเป็น ขั้นเป็นเวลานะครับการอุทธรณ์ที่สั้นมาก เพราะว่าให้เวลาแค่ สิบห้า วันนะครับ ดังนั้นผู้ที่ถูกลงโทษนะครับที่ไม่มีกฎหมายเฉพาะกำหนดไว้ที่ผมได้นำเรียนตั้งแต่ตอนต้น ก็ให้ถือปฏิบัตินะครับในการอุทธรณ์ตามพรบวิปกครอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตามมาตรา สี่สิบสี่ ดังนั้นนะครับท่านใดที่ถูกลงโทษนะครับ ทั้งทางวินัยหรือว่าทางละเมิดนะครับถ้าหากว่าทำคำอุทธรณ์ไม่ถูกต้องหรือว่าทำคำอุทธรณ์นะครับไม่ได้นะครับอยากให้ผม Thirapong เจริญรอยนะครับได้ช่วยเหลือนะครับยังไงก็ติดต่อประสานมานะครับผมพร้อมนะครับที่จะเขียนคำอุทธรณ์ให้กับท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอพบปะไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ